เราจะไม่กินอันนี้
และเราจะกิน ข้าวกับไข่ แต่แต่ว่าต้องใส่แม็กกี้ด้วยนะ เพราะว่าจะใส่แม็กกี้จะอร่อย
แล้วเราก็โดนแย่งกินอีกแล้วทุกคน นี่จ้า ซอสไข่กุ้ง เป็นไง ไม่ให้กินแล้วนะ ของตัวแบบของเจ๊นะ
ไม่อะ เยี่ยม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 
แม็กกี้จะหมดแล้ว
มีอันใหม่อยู่
อ๋อจริงด้วย แต่แฮมจะหมดแล้วมีอันใหม่ไหม ไม่มี อย่ากินคนเดียว
อืมกินกันเถอะ
อุ๊ยเจ็บอาเจ็บ
แล้วก็กินด้วยค่ะ
ร้อน
มันจะกินตามแล้วก็ตามด้วยข้าว อย่ามานะ ไม่กินข้าวเปล่าก็เด้อ
ไม่เห็น
Wow.
ของเจ๊
ของผม
ของเจ๊
ของผม นี่ นี่ นี่นี่
ไม่ใช่ข้าวเปล่า ฮัลโหล
อ่า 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 อ่า
เจ็บเท้า
อ่า ออกแล้ว เอ๊ะ อ้าว
นี่ยังไม่หมดเลย
เท ทั้งหมดเท
มันจะเค็มเกินไป เอาไข่กุ้งไปอย่างเดียว
เทเลย อาบา
กินข้าวไข่กุ้งทุกคนดู กินหรูอยู่แพงมาก
ไม่เอากะ เท เท แล้วก็คนให้เข้ากันก่อน
แล้วก็ไม่ได้กิน เป็นไง โคตรเท่
ก็ก็ไปตักข้าวไหม
อันนี้ของเจ๊ แหมคนละครึ่ง
อร่อยนะ
นี่ของเรามา
อร่อยนะ
อย่ายุ่ง กัดแก้ม แก้มกัด
มันไม่อร่อยแล้วอ่ะ
ก็บอกแล้วมันจะไอ้นี่เกินมันจะ
ก็มันไอ้นี่มันมาฝั่งนี่
พอใจยัง ทุกคนกินพะโล้กันค่ะ
ไปไม่กินละบายตามช่องเลยปะ
เฮ้ย
ก็แล้วว่า